สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ บอมเมก้านะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเส้นทางหนีรถติดแล้วกันเนาะ เพราะว่าตัวผมเองก็ประสบพบเจอกับตัวเองนะครับ ก็ไปติดอยู่ตรงนั้นประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนๆนู่นละมั้งที่ผ่านมา เพราะว่าช่วงนี้ผมจะไปเส้นบางบัวทองค่อนข้างบ่อยเนาะ แล้วทีเนี้ยก็พี่ที่บริษัทเองก็ไปติดเหมือนกัน ห้าหก ชั่วโมงเหมือนกัน เอ้าทำไมมันต้องไปติดตรงนั้น ผมก็เลยไปดูใน TikTok ก็มีคนโพสต์นะครับ โพสต์คลิปโพสต์อะไรเงี้ย ที่รถติดอยู่ที่ตรงที่เขาสร้าง เอ่อ ทาง ทางด่วนตัดกับเส้นวงแหวนตะวันตก กาญจนาตะวันตกอะครับ เส้นจากบางบัวทองที่จะไปไปบางปะอินน่ะ คือรถไปติดตรงนั้นมากเลย เออ เยอะมากนะครับ เยอะมาก ผมก็เลย เออ มันก็คงจะมีคนที่ไม่รู้ทางเหมือนเรานี่แหละเนาะ ผมก็เลยไปถามทางพี่ๆที่เขาวิ่ง เอ่อ กันอยู่ประจำนะ ผมก็เลยไปถามทางเขา พี่มันมีทาง ทางที่มันเลี่ยงอะไรได้ไหม เลี่ยง เลี่ยงตรงนี้ได้ไหม ที่มันค่อนข้างใกล้ และก็ เอ่อ รถ รถใหญ่อย่างเรามันวิ่งง่ายนะครับ เขาก็บอก เออ มันก็มีเส้น เอ่อ ถ้ามาจากบางบัวทองเนี่ย เราก็ไปออกรังสิตก็ได้ เขาบอก อ๋อ ตรงนั้นผมก็ เส้นนั้นผมก็รู้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าผมก็เคยวิ่งอยู่ แต่ว่าอีกเส้นหนึ่งเขาบอก อีกเส้นหนึ่งก็ไปออกตรงนี้ก็ได้ ตรง ถ้าเราไปออกรังสิตไม่ได้แล้วอ่ะ คือถ้าเราเข้าเข้ามาจะถึงตรงไอ้นี่แล้ว ตรงที่มันรถติดแล้วอ่ะ เขาก็แนะนำผมว่าให้ผมไปออกตรงเนี้ย ตรงเส้นไอ้เลี้ยวซ้ายเข้าไปศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับ ผมก็เลยไปหาข้อมูลเขาแนะนำแนะนำมาเส้นทางนี้ เส้นทางนี้ผมไม่เคยไป ผมก็เลยเออ มันก็คงมีคนไม่รู้เหมือนผมนี่แหละ ผมก็เลยอยากเอามาแนะนำเพื่อนๆแล้วกันเนาะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ก็แต่สำหรับคนที่รู้แล้วก็ก็ยังสามารถดูคลิปผมได้เนาะ <laughs> ก็เลยเอามาแนะนำกันนะครับ ก็ผมจะเริ่มจาก เอ่อ ผมจะเปิด จี พี เอส ให้ดูก่อนว่ามันติดตรงไหนนะครับ ช่วงไหน เดี๋ยวผมจะเปิด จี พี เอส ให้ดูก่อน ผมจะเอาไว้มุมไหน มุมนี้แล้วกันเนาะ เนี่ย มุมนี้ มุมนี้ อ่า เนี่ย พอเปิดเสร็จปุ๊บ แล้วผมจะเปิดอีกเส้นทางนึงให้ดูนะครับ ก็จะเป็นเส้นที่ว่าเนี่ย ผมจะเอาไว้ตรงนี้เหมือนกัน อ่า โอเค พอดูเส้นทางแล้วนะครับ ผมจะจับจุดจาก เอ่อ ปั๊มปตทสามโคกเหมือนกันเนาะ ก็จะขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานเสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ขึ้นเสร็จปุ๊บก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ลงสะพานแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ พอตรงไปเรื่อยจะเจอ แยกซ้ายให้เลี้ยวซ้ายตามป้ายศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับ พอเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเสร็จนะครับ ก็ตรงไปเรื่อยจะเจอศูนย์ศิลปาชีพบางไทร อยู่ซ้ายมือนะครับ อันนี้จะเป็นถนนสี่เลน ก็ถัดจากนี้ไปก็ตรงไปอย่างเดียวครับ ตรงตามทางยังไงก็ไม่หลุดเส้นทางแน่นอนครับ พอเลยศูนย์ศิลปาชีพบางไทรมาแล้วนะครับ เราก็จะมาเจอกับ เอ่อ โรงงาน ก็สองข้างทางก็จะเป็นชุมชนก็จะเป็นโรงงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็โรงงานส่วนมากแถวนี้ก็จะเป็นโรงงาน ผมเท่าที่ผมมองแล้วมันจะเป็นโรงงาน โรงงานปุ๋ยอะ โรงงานที่ติดกับ เอ่อ เลียบแม่ เลียบแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ทีนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันให้มากนะครับ แล้วก็ใช้ความเร็วที่เหมาะสมเนาะ ถัดจากตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ตรงตามทางไปเรื่อย ตรงอีกแล้วครับ ตรงอย่างเดียว ก็ยังไงก็ไม่หลุดเส้นทางแน่นอนครับ ถ้าตรงตามที่ผมบอกเนาะ ก็โค้งตามทางไปเรื่อยๆแล้วกัน เราก็จะไป เจอกับสามแยก สามแยกตัดนี้ ก็ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ย ถ้าเราข้ามไปฝั่งนู้นแล้วตรงไปทางขวาเนี่ย มันจะเข้าปทุมได้ แต่ถ้าเราออกซ้ายเนี่ย ผมไม่จำไม่ได้ว่าไปไหน แต่เราไม่ต้องไปสนใจ เราไม่ต้องไปสนใจเนาะ เราเอาประเด็นของเราคือเราจะลัดออกถนนสายเอเชีย ก็คือเราก็ วน วนซ้ายแล้วก็ กลับรถใต้สะพานนะครับ เอ่อ สะพานตัวเนี้ยผมดูจากป้ายแล้วสูงประมาณห้าเมตรฮะ แล้วก็กลับรถใต้สะพานไปเรื่อยๆ ตรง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 ไปเรื่อยอย่างเดียว แล้วก็โค้งตามทางไปเรื่อย จนไปถึงนะครับ จนไปถึงอำเภอบางปะอินเนาะ ก็จะไปเจอไฟแดง เราก็จะไปติดไฟแดงตรงนี้ ซึ่งไฟแดงตรงนี้ตอนที่ผมไปตอน มันเป็นตอนเช้า รถมันค่อนข้างค่อนข้างเยอะ เพราะว่าคนจะเข้างานเนาะ มันก็เลยดูเหมือน รถจะค่อนข้างติดหน่อย แต่มันไม่ได้ติดหรอกครับ มันแค่ติดไฟรอไฟแดงเฉยๆ ก็ พอไฟเขียวแล้วเราก็ออกจากไฟ แดงเลี้ยวขวานะครับ ตรงนี้มันจะแคบหน่อย แล้วก็ตีวงเผื่อเยอะๆหน่อย ก็เลี้ยวขวาตรงขึ้นไปเรื่อยๆ ตรงมันจะตรงขึ้นสะพานยกระดับนะครับ เพื่อข้ามทางรถไฟนะครับ จากนี้เราก็ตรงอย่างเดียว ตรงอีกแล้วครับ ตรงอย่างเดียว ตรงจนไปถึง มันจะไปชนกับถนนสายเอเชียเองนะครับ จะไปชนถนนสายเอเชียเอง แล้วมันจะมีป้ายบอกเลยว่าเลี้ยวซ้ายไปไหนอะไรอย่างเงี้ย กลับรถไปไหน ก็ พอเราเลี้ยวซ้ายไปก็ถ้าใครจะขึ้นเหนือก็ ยิงยาวเลยครับ ยิงตรงขึ้นเหนือเลย แต่ถ้าใครจะไปสระบุรีไปชลบุรีแล้วก็ขึ้นเกือกม้ากลับรถนะครับ ซึ่งเกือกม้าก็ออกจากนี้ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ เนาะ ก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้นะครับ ก็ เอาไว้แนะนำสำหรับคนที่ไม่รู้แล้วกันเนาะ แต่สำหรับใครที่รู้แล้วก็ นั่นก็ตามนั้นแหละครับ ก็รู้ก็คือรู้ครับ สำหรับคนที่ไม่รู้เหมือนผมเนี่ยก็คือไม่รู้ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเด้อ เอ่อ แล้วก็ สำหรับใครที่ถามมานะครับ ก็ถามมาไม่เยอะหรอก ก็มีไม่กี่คนก็ สองสามคนนี่แหละ ก็ inbox เข้ามาถามว่าทำไมไม่เห็นอัด คลิปลงเลยอะไรอย่างเงี้ย ยังติดตามอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย คือก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ก็ที่ติดตามกันก็ตอนนี้ก็ สองพัน กว่าคนแล้วนะ แต่ เอ่อ ก็บางทีก็คลิปก็ไม่ค่อยจะมีคนดูเท่าไหร่หรอก แต่ผมก็ จะว่าทำเล่นๆมันก็ไม่ใช่ ผมก็ ผมก็ทำจริงจังแหละ แต่ผมพูดตรงๆว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรลงไปให้ดูอีก เพราะว่าเส้นทางที่ผมพาวิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ซ้ำๆเดิมๆเนาะ ว่างานหลักของผมวิ่งก็คือมันจะเป็นกระเบื้อง มันเป็นหน้างานเดียว ไม่ มัน มัน มันไม่ใช่หน้างานที่หลากหลายนะครับ เอ่อ ยังไงก็ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันเนาะ หรือ inbox มาแนะนำก็ได้ในเพจเนาะ ก็ เพจก็ชื่อเดียวกันนั่นแหละ บอมเมก้านั่นแหละครับ ก็ อืม เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะ ก็มีคนเคยแนะนำไว้นานแล้วแหละว่า ถ้าอยากเข้ามาวงการรถบรรทุกเนี่ย ต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำแล้วกัน แนะนำในสไตล์ที่ผมเข้ามานะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติ ของผมคร่าวๆแล้วกันว่าผมมาขับรถได้ยังไงเนาะ แล้วก็มีอะไรอีก เอาสองประเด็นนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เท่าที่ผมคิดออก ยังไงก็ฝากไว้ที่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย